สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณเนยครูเกดอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
ในตอนไหลแรงไหลค่อยๆค่ะคุณเนย เอ๊ะไหลแรงกับไหลค่อยแสดงว่าต้องมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การทดลองในวันนี้นะคะ เราจะมีการทดลองว่าให้เด็กสังเกตนะคะ ว่าน้ำจะไหลแรงหรือไหลค่อยในจุดใดนั่นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่ามันต้องมีหลายจุดแน่เลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ มารู้จักกับอุปกรณ์ในวันนี้ก่อนเลยค่ะคุณเนยมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็มีสีผสมอาหารสีต่างๆนะคะ ที่ครูเตรียมไว้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เพียงหนึ่งสีเท่านั้นค่ะ
อ๋อ และครูเกดก็มีขวดเปล่าค่ะ มีกระมังในการทดลองค่ะคุณเนย
มีกรวยสำหรับใส่น้ำค่ะ
มีเข็มหมุดค่ะ และก็มีเทปใสด้วยค่ะคุณเนยเอ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะต้องทำยังไงกันบ้างอะคะคุณเนย
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง เจาะรูนะคะ ที่ขวดเปล่านั่นเองค่ะ
อ๋ออ่ะเจาะเลยค่ะ เจาะไงคะเนี่ย เจาะตรงไหนบ้าง
นะคะคุณเนยจะเจาะรูแรกนะคะก็คือรูด้านบนก่อนเลยมาตรงนี้นะคะเด็กๆค่อยๆน่าจะรู้ค่ะ
โอ้จะรู้ไหมคะคุณเนย นะ ว้าว
ได้แล้วค่ะรูที่หนึ่งนะคะตรงนี้เนาะเห็นไหมคะต่อไปนะคะรูที่สองจะเอามือนะคะ
นะคะคุณเนยว้าว
การทดลองนะคะมีเข็มหมุดนะคะดังนั้นเวลาเด็กทดลองต้องระมัดระวังนะคะและให้ผู้ปกครองคนช่วยนะคะไม่งั้นเข็มเนี่ยบาดได้ค่ะนะคะก็รูสุดท้ายค่ะ
ที่สองใช่ไหมที่สาม
ดึงเข็มหมุดออก ดึงออกมาจากตรงไหนคะ
ตรงนี้
ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ใหญ่ไปค่ะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะมองแต่ด้านหลัง แล้วก็รูที่สองนะคะ
หลังจากที่คุณเนยเจาะรูแล้วก็แปะเทปใส่แล้วนะคะ เราต้องทำอะไรต่ออีกอะคะคุณเนย
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปในขวดนะคะ โดยเราอยากให้เด็กเห็นชัดเจนนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นน้ำสีนะคะคุณเกดว่าเราใช้สีไหนดีคะ
นี่คุณเกดอยากได้สีส้มค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาสีส้มนะคะ ใส่ลงไปนะคะ วิธีการนี้อาจจะต้องให้คุณเกดช่วยหน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
คุณเนยจะจับขวดเปล่าไว้นะคะ ขวดเปล่านี้เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดกับเทปใสไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกมานะ จากนั้นเปิดฝานะคะ เอากรวยรองน้ำนะคะ ใส่ลงไปค่ะแล้วก็ให้คุณเกดเทนะคะ
มาคุณเกดเทแล้วนะคะ ไปเลยจ๊อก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 
คุณเกดก็จะเทน้ำไปเรื่อยจนถึงด้านบนนะคะ ไม่ต้องเต็มขวดมากนะคะ เดี๋ยวน้ำจะหกนะคะ แต่ให้ถึงปริมาณด้านบนที่อยู่จุดเหนือจุดบนสุดค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะคุณเนย ไปเลยค่ะเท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 จ๊อกจ๊อกจ๊อก อ้าวใกล้แล้วค่ะคุณเนยใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วค่ะ โอ้ ว้าว
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้อยแล้วนะคะ
นี่ครูเกดปิดฝาขวดนี้แล้วค่ะ ระวังหกนะคะ
อันนี้คือขวดที่เราจะทำการทดลองนะคะ มีจุดทั้งหมด3จุดคุณเนยทำสัญลักษณ์สีดำไว้นะ แล้วมีสกอตเทปนะคะ แปะไว้นะคะ จากนั้นปิดขวดให้สนิทค่ะ ปิดขวดไว้ก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่ารูบนสุดรูกลางและรูล่างสุดรูไหนจะมีน้ำไหลออกมากที่สุดคะเด็กๆลองเดากันดูนะคะ
ครูเกดขอทายนะคะบนสุดแน่เลยค่ะเพราะว่ามันอยู่สูงสุดแล้วคุณเนยล่ะคะทายไหนเอ่ย
คุณเนยเดาว่ารูล่างสุดมีน้ำไหลออกมากที่สุดค่ะ
แต่มันอยู่ล่างสุดนะคะคุณเนยมันจะไหลออกได้ไงนะงั้นเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าค่ะคุณเนย
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะทำการเปิดก๊อกน้ำนะคะ ก็เลยจะแกะสกอตเทปออกนะคะเพื่อที่เราจะได้สังเกตนะคะเดี๋ยวเราจะแกะสกอตเทปด้านบนสุดนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ครูเกตทายว่าจะมีน้ำไหลออกมากที่สุดนะคะ
โอ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอ้าว
จุดที่ 1นะคะ และเราจะทำการเปิดจุดที่2ที่อยู่ตรงกลางค่ะ
อ้าวมาแล้วค่ะคุณเนย
และเราจะเปิดจุดล่างสุดค่ะ
อ้าวแล้วทำไมจุดของครูเกตไม่ไหลเลยล่ะคะคุณเนย
จะสังเกตว่าจุดที่อยู่บนสุดนะคะ ที่ครูเกตทายไว้เนี่ยไม่มีน้ำไหลออกมาค่ะ แต่จุดตรงกลางกับจุดด้านล่างนะคะ จะมีน้ำไหลออกมาเยอะค่ะ
เกิดจากอะไรอะคะคุณเนย
เกิดจากแรงดันน้ำภายในขวดนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้วถ้าสมมติเราลองเปิดฝาแล้วคะคุณเนยจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเราจะลองเปิดฝานะคะ เปิดฝาดูซิว่าจุดของเกดจะมีน้ำไหลออกมาไหม พอเราเปิดฝาออกนะคะ จะสังเกตว่าในช่องที่ 1จะมีน้ำซึมออกมาค่ะ
ว้าวของเกดไหลแล้ว
แต่ยังอยู่ในปริมาณที่น้อยนะคะ แต่สำหรับจุดตรงกลางและจุดข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำไหลออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ ดูสิคะเหมือนก๊อกน้ำบ้านเราเลย
โอ้โหแล้วจุดไหนแรงที่สุดคะเนี่ยคุณเนย
จากการที่คุณเนยสังเกตนะคะ ตอนนี้จุดตรงกลางและจุดด้านล่างนะคะ จะมีน้ำที่ไหลในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ แต่จุดตรงกลางนะคะ จะไหลในรูปลักษณ์ของลักษณะการโค้งนะคะ แต่จุดด้านล่างเนี่ยจะตรงค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ จุดตรงกลางเนี่ยจะน้ำจะโค้งนะคะ แต่ด้านล่างเนี่ยจะตรงค่ะ แต่ว่าจุดด้านบนเนี่ยจะซึมๆน้ำจะซึมๆแล้วก็ตอนนี้หยุดไหลไปด้วยแล้วนะคะ
เป็นแบบนี้นี่เองนะคะทุกคน
เดี๋ยวเด็กๆลองทดลองดูนะคะ ดูซิว่าเด็กๆเนี่ยทำ3จุดเหมือนครูและน้ำจะไหลเหมือนครูหรือเปล่าค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะทำให้จุดบนไหลได้มากที่สุดก็ได้นะคะ ลองทดลองดู
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมข้างบนถึงไม่ค่อยไหลแต่ว่าตรงกลางไหลแต่ว่าช่องที่คุณเนยเลือกค่ะช่องสุดท้ายไหลแรงที่สุดเกิดจากแรงดันค่ะคุณเนยเราลองสังเกตในตอนแรกนะคะตอนแรกที่คุณเนยปิดฝาไว้นะคะช่องของครูเกตไม่มีน้ำไหลออกมาเลยแต่กลับเป็นอากาศที่ไหลเข้าไปเกิดจากการแทนที่ของอากาศกับน้ำด้านในค่ะถ้าสมมุติว่าเราปิดฝานะคะแรงดันด้านในจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าต้องการแรงดันเพื่อดันเข้าไป อากาศจะดันเข้าไปนะคะเพื่อต้องการดันน้ำให้ออกมาค่ะดังนั้นของครูเกตด้านบนช่องแรกนะคะจึงเป็นการเอาอากาศเข้าไปเพื่อให้น้ำด้านล่างไหลออกมาค่ะแต่ถ้าเราเปิดฝาด้านบนปุ๊บ น้ำของครูเกตด้านบนรูด้านบนของครูเกตนะคะก็จะเริ่มไหลเกิดจากว่าอากาศสามารถเข้าได้ทางบนสุดตรงฝาขวดนะคะแต่ว่าของครูเกตก็จะทำการไหลออกมาได้ค่ะแต่เด็กๆสังเกตนะคะว่าทำไมด้านล่างถึงมีน้ำแรงก็คือเกิดจากแรงดันค่ะเหมือนเวลาเราไปดำน้ำที่ทะเลนะคะถ้าสมมติยิ่งลึกเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีแรงดันมากค่ะเขาถึงให้ใส่แว่นตากันน้ำแล้วก็จะมีสน็อกเกอร์ปิดหูตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อลดแรงดันน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการทดลองวันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็สามารถหาได้ง่ายในบ้านของเราแค่มีเพียงขวดน้ำและน้ำนะคะ รวมถึงการใช้เข็มหมุดคุณเนยบอกแล้วว่าควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ และต้องระมัดระวังในการทดลองทุกครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณเนยครูเกดก็ขอจบการทดลองนี้ไว้เพียงเท่านี้และเด็กๆอย่าลืมส่งรูปถ่ายและคลิปวิดีโอมาอวดคุณเนยครูเกดบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ครูเกดกับครูเนยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย